ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับมันไม่ใช่ sniper แต่มันคือ GULL BARRACUDA ในคลิปนี้นะครับเราจะพาทุกคนมารู้จักกับฟินที่เรียกได้ว่าเป็นสายแข็งจากญี่ปุ่นเลยนั่นเองเหมาะกับนักดำน้ำที่ต้องการความเร็วแบบขั้นสุดนั่นเองนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าขั้นสุดเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเร็วและแรงมากๆนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงฟีเจอร์ต่างๆกันเนี่ยเรามาดูกันในเรื่องของแพ็กเกจของเขากันก่อนเลยนะครับตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าคับแก้วคับเฟรมคับจอมากนะครับเพราะว่าไซส์ของเขาเนี่ยค่อนข้างใหญ่สำหรับตัวแพ็กเกจนะแต่ไฮไลท์หลักของเขาเนี่ยไม่ใช่เรื่องของกล่องเท่านั้นนะครับด้านในเนี่ยถ้าเราแกะออกมาดูนะทุกคนทำงานยากมากตัวนี้ใหญ่สุดๆไปเลยนะครับ เป็นกระเป๋าที่ค่อนข้างดูดีนะแข็งแรงทนทานเลยอาจจะแพงที่กระเป๋าเนี่ยนะทุกคนพอเราเปิดซิปออกมานะครับทุกคนเราก็จะเจอกับเป็นลักษณะคล้ายๆกับ soft case อะไรพวกนี้ทุกคนนี่ มีฟินอยู่ด้านในแบบนี้นะครับซึ่งเขาก็ล็อกมาเป็นอย่างดีนะครับให้ฟินเนี่ยมันอยู่ในท่าที่โอเคที่สุดไม่แบบกระดอกกระแดกดิ้นไปมาสาระสำคัญของเราก็คือไอ้เจ้าฟินของเขาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเอาออกมาก่อนแท้แด เป็นไงสีเหลืองแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ลักษณะของเขาเนี่ยมาใน way ของ full foot pocket แบบนี้นะครับในฟุตก็มี user manual ให้เราด้วย 1 ชิ้นแบบนี้นะครับก็สามารถไปดูกันได้แต่ว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดเลยทุกคนถ้าจะดูก็อย่าลืม translate ด้วยแล้วกันนะครับถ้าจะดูในส่วนของดีไซน์กันก่อนตัวนี้เป็นหนึ่งตัวที่มีความเรียบง่ายมากด้านหน้าตรงนี้นะครับเขาก็จะเขียนว่า BARRACUDA แล้วก็เป็นตัว G ที่เป็นโลโก้ของ GULL เขาด้วยนั่นเองถัดมาเนี่ยก็จะเป็นบอกในเรื่องของไซส์แหละแล้วก็บอกตัวรุ่นที่เป็น Professional นะครับแล้วก็เป็นโลโก้แบรนด์แล้วซึ่งวัสดุของเขาเนี่ยเป็น Super X Rubber นั่นเองนะครับเป็นยางชนิดพิเศษจากคินุกาวะที่ให้ในเรื่องของความยืดหยุ่นที่ดีรวมไปถึงการเตะแล้วเด้งนะครับแล้วก็การตอบสนองของแรงได้ไวนั่นเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วตัวฟินของเขาเนี่ยมันมี 2 แบบนะแบบแรกก็คือแบบ Standard นะครับที่จะเป็นความแข็งแบบปานกลางและตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ Professional นะครับที่แข็งมากๆสำหรับสายแข็งจริงๆนะครับอันนี้ผมก็หมายถึงขานะที่ต้องแข็งเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแข็งแล้วก็ใช้แรงค่อนข้างเยอะนะครับมือใหม่ก็ระวังตะคริวด้วยแล้วกันนะครับกลับมาที่เรื่องของ full foot กันต่อนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น full foot ในลักษณะที่แบบเป็นการใส่สวมแบบเต็มเท้านะครับก็จะให้ในเรื่องของความมั่นคงมากยิ่งขึ้นกระชับแล้วก็ทะมัดทะแมงมากขึ้นนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของสีนะครับทุกคนในปี 2025 นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ Standard หรือซีรีส์ Professional ตัวนี้เนี่ยเขามีอยู่แค่ 4 สีเท่านั้นนะครับก็คือสี Black สี White Shell Blue และ Paradise Red นั่นเองนะครับซึ่งปี 2024 เนี่ยก็จะมีอีก 2 สีนะก็คือ Holy Pink แล้วก็ Moon Yellow ตัวนี้นะครับรวมๆแล้วเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณสัก 6 สีเราไปเลือกกันได้สำหรับเรื่องของสีนะครับเรามาดูกันในส่วนของฟีเจอร์โดยละเอียดของเจ้าตัวนี้กันต่อนะครับซึ่งตัวฟินของเขาเนี่ยออกแบบมาให้เน้นในเรื่องของแรงขับเคลื่อนเป็นหลักนะครับเน้นความมั่นคงแล้วก็ความแรงในการใช้งานตัวนี้จะเน้นในเรื่องของความยาวของใบเบสนะครับใบฟินของเขาเนี่ยมีความยาวมากยาวแบบฟิน freedive เลยทุกคนซึ่งตัวนี้เนี่ยมีความยาวอยู่ที่ 74.5 ถึง 79.5 เซนติเมตรนะครับแล้วแต่ไซส์ที่เราเลือกไปใช้นะแล้วมันดียังไงนะครับอย่างแรกคือให้ในเรื่องของระยะการเตะที่มากขึ้นนะครับแต่ต้องอาศัยเทคนิคในการใช้งานนะครับแล้วก็การเตะที่นิ่งสามารถควบคุมฟินได้เนี่ยก็จะสามารถใช้มาได้อย่างเต็มที่นะครับอาจจะไม่ได้เหมาะกับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มใช้งานสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของน้ำหนักนะครับตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 1.2 ถึง 1.4 กิโลกรัมนะครับถามว่าหนักขนาดนั้นไหมก็หนักอยู่นะครับอันนี้ก็ลองไปคำนวณในเรื่องของการใช้งานกันดูอีกทีนะต่อมาในเรื่องของไซส์นะครับตัวนี้มีให้เราใช้งานแบบครบเลยทั้ง S M L แล้วก็ XL เนี่ยสามารถไปเลือกกันได้นะครับถ้าเราดูจากด้านข้างนะครับทุกคนตัวโครงตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบมาพิเศษเป็น Special Lip Form ของเขานั่นเองนะครับซึ่งเป็นโครงที่จับน้ำได้ดีนั่นเองนะครับรวมไปถึงที่เราเห็น2ข้างแบบนี้ทุกคนมันเป็นโครง2ข้างที่เขาทำมาค่อนข้างที่จะลึกแล้วก็เก็บน้ำได้แบบเต็มใบนะครับทุกคนไม่ว่าเราจะเตะขึ้นหรือเตะลงเนี่ยเราจะได้แรงที่เท่ากันเพราะสองข้างเขาทำมาเหมือนกันเลยทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างแบบนี้นั่นเองนะครับต่อมาเรามาดูกันในเรื่องของตัวฟุตของเขานะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น 3D Pocket ช่องเท้าที่เป็นดีไซน์3มิตินะครับกระชับพอดีเท้าแล้วก็ลดการหลุดหลวมนั่นเองนะที่สำคัญเนี่ยใส่สบายแม้ว่าเราจะใส่มาเป็นเวลานานนะครับแล้วก็แถมให้อย่างหนึ่งด้วยความที่เป็นแบรนด์จากญี่ปุ่นนะครับตัวหน้าเท้าของเขาเนี่ยก็จะออกแบบมาให้มันมีความเข้ากับหน้าเท้าที่กว้างของคนเอเชียนะใครที่แบบมีหน้าเท้าที่กว้างหรือว่าสูงหน่อยเนี่ยตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของการใส่ส่วนด้านล่างนะครับทุกคนตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเรียบเหมือนกันนะครับแต่เขาเนี่ยมีในเรื่องของ Side Slip Stopper มาให้เราอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งเป็นตัวของลายที่เป็นลายกันลื่นนะเวลาที่เรายืนบนเรือหรือต้องเดินในที่เปียกๆเนี่ยตัวนี้ก็มั่นใจได้นะครับแต่ถ้าให้ผมดูจริงๆแล้วเนี่ยตัวของลายที่เขาบิ้วมาสำหรับการกันลื่นเนี่ยผมมองว่ามันแอบน้อยไปสักนิดหนึ่งนะครับทุกคนมันอาจจะไม่ได้เยอะเท่าเหมือนตัว Super Mew หรือว่าตัว Mew XX ที่เราได้เคยทดลองไปที่มันจะค่อนข้างเยอะนะหลักๆประมาณนี้นะสำหรับเรื่องของฟีเจอร์ของเขาเนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยมันสามารถใช้งานได้ทั้ง Free Diving นะครับแล้วก็ Scuba Diving ด้วยนะครับเน้นที่ตัวของวัสดุแล้วก็การใช้งานที่แบบต้องอาศัยความสามารถเฉพาะตัวพอสมควรเลยเพราะฟินเนี่ยค่อนข้างที่จะเก็บน้ำได้เยอะนะครับรวมไปถึงความยาวของเขาด้วยที่อาจจะควบคุมทิศทางได้ค่อนข้างยากสำหรับมือใหม่นะครับถ้าจะถามว่าไอ้เจ้า GULL BARRACUDA ตัวนี้เหมาะกับใครนะครับสรุปให้สั้นๆเลยสำหรับตัวนี้นะครับเหมาะกับคนที่ค่อนข้างจะเอาจริงเอาจังในเรื่องของการดำน้ำนะตัวนี้เพราะว่ามันเน้นในเรื่องของความแรงนะครับการขับเคลื่อนที่ดีนะครับรวมไปถึงพัสดุที่พรีเมียมมีความหนักแน่นในเรื่องของการใช้ในการเตะแต่ละครั้งนะครับซึ่งก็แน่นจริงๆนะครับไม่เน้นในเรื่องของดีไซน์หรือว่าตัวของฟังก์ชันอะไรต่างๆที่มันดูหวือหวามากเนี่ยตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้ดีเลยทีเดียวนะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับแต่ว่า budget ของเขาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะซึ่งหลายคนก็อาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมมันแพงขนาดนั้นทั้งๆที่มันไม่ได้มีอะไรเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาเน้นที่วัสดุเป็นหลักนะครับที่มีความพรีเมียมในตัวยางของเขาที่เป็นจุดเด่นของตัว GULL อยู่แล้วรวมถึงตัวยางของเขาที่มันมีหลากหลายความแข็งด้วยก็ลองไปคำนวณกันดูว่าชอบแบบไหนนั่นเองนะครับส่วนพี่ๆคนไหนนะครับหรือว่า ใครที่เคยทดลองใช้แล้วสำหรับตัวนี้นะครับรู้สึกยังไงชอบไหมหรืออยากจะแนะนำอะไรกับเพื่อนๆหรือว่าน้องๆในช่องเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับแล้วก็ใครที่ชอบในเรื่องของคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการดำน้ำหรือว่าการรีวิวอุปกรณ์ดำน้ำอยู่แล้วนะครับก็สามารถกดติดตามช่องเอาไว้นะครับกดกระดิ่งได้เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับส่วนใครนะครับที่ชอบในเรื่องของคลิป cinematic นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการดำน้ำหรือว่าโลกใต้ทะเลเนี่ยก็สามารถไปติดตามเราได้ที่ IG ของเรานะครับไปดูเพิ่มเติมกันได้กับ Cinematic Video นะครับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปพร้อมกับเจ้า GULL BARRACUDA ตัวนี้แล้วแล้วกันนะครับแล้วเจอกันไดหน้าครับ